เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงร่มแล้วกันนะ
อืม ตรงนี้ทำไมดอกไม้มัน
สวัสดีครับท่านผู้ชม
งามอย่างเงี้ย
ล็อตแรก
เคยคิดว่าจะไปซื้อต้นไม้มาปลูกที่บ้าน
นาดาเชื้อเห็ดเนี่ย ไม่คุ้มไปจะซื้อไปเลย
มานานแล้ว
ได้กินสองสามดอก
วันนี้เป็นวันเสาร์
<laughs> เน่าหมด
เป็นวันหยุด เป็นโอกาสดีจึงชวนกัน ไปไหว้พระแถวแถวอำเภออู่ทอง
เอ้านี่เขารดน้ำอยู่เดี๋ยวจะมารด
แล้วคิดว่าตอนขากลับ จะแวะซื้อต้นไม้กลับบ้านด้วย
พริกกะเพราน่ะซื้อไปอย่างละสองสามต้น
เขาลดไปแล้วมั้ง
กะเพราไม่ต้องกะเพราขึ้นแล้ว
ขึ้นจริงอ่ะ ซื้อไปเผื่อก่อนเลย
เออ
สถานที่ขายต้นไม้ที่จะแวะไปแห่งนี้อยู่ที่ทางเข้าศูนย์เพาะพันธุ์พืช
ก็เพาะพอมะเขือเนี่ย
อำเภออู่ทองนี่เอง สถานที่ขายต้นไม้ เขาทำเป็นโรงหลังคาโปร่ง เพื่อกันแดดและให้ลมผ่านได้ดี เป็นแนวยาวขนานไปกับถนนทางเข้าศูนย์
ที่บ้านเรามีกระถาง
เพาะพันธุ์พืชของอำเภออู่ทอง
ไม่ได้แยก เนี่ย ไม่ได้แยกออกมาใช่ไหม
แม่จะดูอะไรอ่ะกระท้อน
แล้วท้อง
เออก็ร้อนอย่างเดียวกลับเลย
ดู
สถานที่เพาะพันธุ์พืช
มาดูที่
แห่งเนี้ยพวกเราเคยมาเที่ยวชมงานกันหลายครั้งแล้ว
มะม่วง มะม่วงคืออะไร
เขาจัดงานเป็นการใหญ่เมื่อถึงตอนที่มีเทศกาล และเมื่อมาเที่ยวแล้วแต่ละครั้งก็จะซื้อต้นไม้กลับบ้านด้วย
ไอ้กระท้อนตอนนั้นเราซื้อไปกี่
เมื่อจอดรถเรียบร้อยแล้วก็เดินเข้าไปสำรวจต้นไม้ต่างๆ
เดินดูนู่นดูนี่
ที่นี่มีต้นไม้แทบทุกชนิด
อ๋อนี่กระท้อน
ตั้งแต่ต้นไม้ทั่วไป และต้นไม้ที่หายาก
สองร้อยกว่า
สนนราคาก็คิดว่าไม่แพง ราคาก็ตามแต่ต้นไม้ชนิดนั้นๆ
ไหน
หวานนี่หวานนี่กิมจูไอ้นี่ฝรั่งนี่ต้นใหญ่มากเลย
ที่พวกเรามานี้จุดประสงค์จริงๆ
ต้นเท่าไหร่
ต้องการจะซื้อกิ่ง กระท้อนไปปลูกที่บ้าน
ไม่ขึ้นหรอกบ้านเรายังไม่ขึ้นบ้านเรายังไม่ขึ้น
เพื่อซ่อมแซมต้นที่ปลูกไว้ ปลูกไว้นานจนแก่มากแล้ว บางต้นก็ยืนต้นตายไปเลย ซึ่งจะต้องโค่น
ที่บ้าน
ทิ้งไป
ดีน้ำไม่ดี
แล้วก็ปลูกขึ้นมาใหม่ จึงได้ตั้งใจมาซื้อกิ่งกระท้อนโดยเฉพาะ
ยาแล้วก็ฉีดเชื้อราให้หมดแต่ปุ๋ยปุ๋ยเคมีใส่ไม่ได้นะ มันท่วมหัวแล้ว ปุ๋ยเคมีใส่ไม่ได้เลยนี่เนี่ย
เนี่ยเนี่ยซื้อไปอีกเนี่ย
นี่ไงปะสวยปะล่ะ
โน่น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 
อย่าไปเชื่อใครว่าปลูกไม่ได้นี่
เดินสำรวจชมต้นไม้ที่เขาวางเรียงราย
นี่ผมซื้อหกใส่ไปจากไร่ผม
สองข้างทางเดิน
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
แล้วก็มาเจอแม่ค้าขายต้นไม้ใจดีเข้า
สี่ร้อยหกสิบนี่ ของเขาใหญ่ๆเยอะแยะเลยวะ
ก็เลยคุยกันนาน
ลองดู
แต่
จริงๆมาหากระท้อนมีกระท้อนด้วยไหมคะ
กระท้อนหมด ร้านอื่นหมด
คนใส่เสื้อสีขาวนี่เขามาซื้อ
แต่เราต้องดูแลเขา ไม่ชอบแฉะ
เอ
ไม่ชอบ่แห้ง
อต้นทุเรียน
ป้ามีอีกไหมอ่ะ
เขามาซื้อหลายครั้งแล้วเขาบอกได้ผลดี
ทุเรียนนะมี
เออ
ไม่ชอบแฉะ
ทดลอง
เนี่ย
แล้วรดน้ำเช้าเย็นเหรอหรือว่ารดน้ำเย็น
เมื่อถ้าเรารดตอนเช้าชื้นแล้วเย็นเราก็ไม่ต้องรดทุเรียนเหรอนี่คือทุเรียน
คือต้องรดทุกวันเนาะ
จ้ะตอนช่วงเย็น
ไอ้ไอ้ไอ้นี่อะไร
ที่ร้านนี้มีคุณอมร
อ๋อ
ถ้า
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณป้าเจ้าของร้าน
ถ้าไซส์นี้สี่ร้อยแปดสิบ ถ้าไซส์นี้สองร้อยห้าสิบ
มาร่วมคุยให้ความรู้ด้วย
นี่ให้รูปร้านไปเลยอยู่ดอนเจดีย์เนี่ย ป้าอยู่ที่นี้มาห้าหกปีแล้วเนาะ มาได้เลย
จะได้ตามตัวถูก
ไม่ต้องตามมาตรงนี้เลยลูก
ตอนนี้กำลังดูต้นไม้
นี่ก็ช่วย
คือเราเอาเอาไปใส่กระถางไว้นะถ้าเรายังไม่ลงนี่
ได้
ได้นาน
ได้เรายังไม่ลงไปลงหน้าก้นก็ได้
คือจะเตรียมพออ๋อแล้ว
เราก็ไปเลี้ยงไว้ตามในบ้านเราก่อน
ถ้าลงหน้านี้มันแล้ง
คุณอมร
จ้ะ
ลูกชายป้าเจ้าของร้านเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้
อันนี้ต้นนี้เอามาจากลูกน้อยป้าเป็นห้าพันต้นเนี่ย
ที่เชียงใหม่
ฮะ
พอจบแล้วก็มาทำกิจการเกี่ยวกับ
มันเป็นไม้ทับกิ่งมันถึงได้ติดลูกอ่ะ
มังคุดครับพี่
ต้นไม้นี่แหละ
เป็นมังคุดทาบกิ่ง
อ๋อมังคุดเหรอ
เราต้องการให้เกษตรกรรู้ว่าให้เปรียบเทียบ อันนู้นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยนะ
คุณอมรกำลัง
มังคุดทาบกิ่งข้อดีมันคือหนึ่งมันออกลูกเร็ว
อธิบายเกี่ยวกับต้นไม้
สองมันต้นไม่ใหญ่ เนี่ย มันต้นประมาณคือตอนที่เอามาน่ะ ผมซื้อเป็นถุงมา เขาบอกว่าไม่เกินสามไม่เกินสามปี คือสองปีอยู่แล้วเขาผมมาผมมาเปลี่ยนใส่กระถางได้ปีเดียว
อืม
แล้วผมก็เลยมาเอาตรงนี้มาขายให้ลูกค้าเพื่อที่บอกลูกค้าบอกว่า
แม่ลูกตั้ง
ซื้อแบบนี้ไปก็ประมาณสองปีไม่เกินสามปี
นี่นี่ฝรั่งไอเนี่ยเหรอ
อันนี้ฝรั่งแตงโมฝรั่งสายพันธุ์ใหม่
แล้วแล้วกินเป็นยังไง
โอ้โห ทั้งหวานทั้งหอม
แล้ว
ใช่
ต้นเท่าไหร่
หวานมาก อันนี้สามร้อยแปดสิบ มันจะแพงครับสองตัวนี่ อันนี้หงเป่าซือ
ใหญ่นุ่งเปิดไปเลย
เออลอง search ไปในเน็ตได้เลยครับพิมพ์เข้าไปดู
ในตอนเช้าและตอนเย็น
หงเป่าซือกับไอ้นี่ไอ้
คุณอมรจะดูแลต้นไม้ ที่เพาะชำเอาไว้
อันนี้เป็น
ในตอนกลางวันจึงมาช่วยแม่ขายต้นไม้
มันปลูกในดินร่องแล้วร่องก็จะมีน้ำตลอด
และได้มาพบกับพวกเราพอดี
แต่มันนานแล้วอ่ะยี่สิบ
ปี
ซึ่งพวกเราได้รับความรู้มากมายที่ได้คุยกับคุณอมรในครั้งนี้
สามสิบปีแล้ว แก่เกินหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนต้น
รูดน้ำในร่องได้แต่ท่านว่าอะไรเป็นโคนของบ้านที่เคยเจอมาแล้วพอไปขุดนะ
อ๋อ
โอ้
คุณป้าเจ้าของร้านก็คุยเก่งนะ ใจดีด้วย
โตกว่านี้ก่อนหรือเปล่า
อันนี้บางบางทีเขาก็ไปปลูกเลยเขาเขามีพวกไม้
แกบอกว่าบ้านแกอยู่ที่ ดอนเจดีย์นี่เอง
เขามีพวกไม้อยู่แล้วนู้นเขาไปปลูกที่ลำไย
มาขายที่นี่ได้ห้าปีแล้ว
อย่างนี้ได้เลยไหมเนี่ย
ในทุ่ง ได้
ถ้าต้นไม้ต้นไหนไม่ดีหรือผิด
เอา
จากที่พูดไว้อะ
ก็มีเหมือนกัน
เออ
ไม่ลองดูจ้ะ
มาตามที่นี่ได้เลยเพราะว่า
เอา
ไม่เป็นไร
เลือกไม่เป็น
อยู่ตลอด
ให้ให้เขาดูให้ก็ได้
พอดีเมื่อกี้เขาไม่มีลูกเขาเลยเอาไปต้องรู้
อ๋อเอา เขาบอกต้นนั้นสวยกว่า
แต่ลงยังไม่ได้
มันกำลังแตก
คือดูเราก็ดูไม่เป็น
อันนี้มังคุดเมื่อกี้ก็บอก มังคุดง่ายกว่า
ไอ้นั่นสี่ร้อยกว่า
ง่ายกว่า
เอามังคุดต้น
ตอนนี้กำลังซื้อต้นทุเรียน
ต้องเอาสองต้น เผื่อตายใช่
ต้นทุเรียนเอ่อ ซื้อแบบ
เขาเลือกให้ต้นเราก็เลือกไม่เป็นอ่ะ
ทุเรียนหมอนทอง รวมทั้งหมดสองต้น
นั่นแหละต้นที่เจ๊จับเมื่อกี้แหละ
เนี่ยเหรอ
จ้ะเมื่อกี้ฉันชี้ก็เจ๊ต้นเดียวนะคู่กันเลย
ไม่รู้ว่าไปปลูกที่บ้านมันจะขึ้นหรือเปล่า
เล็กไป
เพราะว่าที่บ้านมัน
นี่ทำไมใบมันที่เขาใบมันไหม้ล่ะ
ดินไม่ค่อยดีดินมันแข็ง
อันนี้ที่บอกมันเป็นไรการที่ปลูกเนี่ยเขาเดี๋ยวขนาดนั้นนะต้นดีนะเดี๋ยวเขาจะ
มันไม่เหมือนทาง ระยองหรือทางจันทบุรีที่เขาปลูก
แตกเอง นั่นแหละ
ใส่ใส่ขี้วัวอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ตรงนั้นเป็นถิ่นของพวกไอ้
อุ้ยขี้วัวไม่ต้องใส่มันจะเกิดด้วง
พวกเงาะพวก
อ๋อ
อ๋อ
ไม่ต้องใส่
ทุเรียนพวกมังคุดพวกอะไร
นั่นดีโอ้โหด้วงที่บ้าน
เหรอ
เงี้ย
ปัญหาเยอะเลย
นั่นน่ะนะอย่าไปใส่นะ
จะขึ้นได้ดีแต่ทางบ้านเรานี่
เดี๋ยว
แล้วเราต้องใส่อะไร
เดี๋ยว
ไม่รู้จะดีหรือเปล่า
มันจะมีเป็นพวก
แต่มีคนที่เขาเคยปลูกแล้ว
เหมือนก็หมูไปแต่เราไม่ได้เคลียร์ไข่ปุ้ยนะตามทุ่งมือ
เขาก็ว่าได้ผลดีเหมือนกันนะ
เราใส่พวกนั้นดีกว่าไม่เกิดด้วง
ก็จะลองไปปลูก
โอ
ขี้วัวเกิ้ดด้วง
ดูอะ
ที่บัวใช่ใช่
จ้ะ
อ๋อนี่ซื้อ
เกิดด้วง
ด้วงเต็มเลย
ขี้วัวมาแล้วนี่
เดี๋ยวพอนั้นนะมัน
ของเราอ่ะ
มีด้วย
กินโคนต้นไม้เราหมดจ้ะ
อ๋อ
มันมันจะเกิดด้วง
แม่ค้ากำลังให้ความรู้
ไม่อยากแนะนำให้ใส่ที่บ้านก็เยอะเลยขี้วัวนะ
เรื่องเกี่
อื ม
อันนี้ต้นเท่าไหร่
ยวกับการใส่
อันนี้ต้องร้อยห้า
นี่การมะพร้าว
ปุ๋ย
สิบจ้ะเนี่ยเท่ากันต้องร้อยห้าสิบ
อันนั้นเลย
โดยยกตัวอย่าง
เลิกได้เลย
ปุ๋ยขี้วัว
ไม้เสียบยอดอันนี้มันเสียบยอดมันจะออกลูกเร็วแบบนี้นะ
เขาบอกใส่ปุ๋ยขี้วัวมันไม่ค่อยดีหรอก
จะออกลูกเร็ว
เพราะ
กายไหมไม่
เลิกเลย
ว่า
กายนะ
ในปุ๋ยในขี้วัวน่ะมันมีตัวด้วงเยอะ
ไม่ตายไหมกะ เสียบยอดมันไม่ตาย ถ้าเพาะเม็ดเนี่ย
เพราะเม็ดเป็น
นี่
ไม่ไม่เอา
นี่
นอกจากว่าถ้าซื้อแล้วเราก็ไปเกลี่ย
เพาะเม็ดไม่ใหญ่ไปเลยเลยต้องร้อยห้าสิบแต่มันมา
ไอ้
ตากแดดไว้ตั้งหลายๆเดือนนะ
ทุเรียนเนี่ย
ให้พวกเพี้ยไอ้พวกไอ้
น้อง เรียกน้องเลย
โน่โน่
ทุเรียนนี้เวลาปลูกนี้เหยียบโคนไม่ได้นะ
ฮะ
อ๋อ
ต้องขุดหลุมแค่ไหนแค่นั้น
ต่างเขาบอยเขาเก่งลูก
เนี่ย
แล้วก็ใต้ปุ๊บ
แล้วขุดหลุมใหญ่ไหม
คนนี้คนคนนี้คนมาซื้อ
ไม่ใหญ่ครับ
คนมาซื้อที่
อ๋อ
ขุดหลุมแค่แค่ทุ่งเหมือนนี้แหละแล้วแค่แค่มือนี่ลึกไม่ได้นะ
ที่ที่มาซื้อ ที่มาซื้อแล้วก็เอาไปปลูกแล้ว
อ๋อ
กำลังแนะนำพวก
แค่มือประมาณนี้แหละฝ่ามือ
แล้วน้ำให้ยังไงคะ
เราอยู่
น้ำเราก็ดูวันเว้นวัน
กำลังแนะนำอยู่
อ๋อแค่วันเว้นวัน
มันไม่ชอบแฉะนะไม่ชอบไม่ชอบเปียก
อืม
แม่ทุเรียนนี่ก็ปลูกยากนะ
ห้ามเหยียบเด็ดขาดเลยถ้าเหยียบคือตาย พอเราขุดหลุมปุ๊บนะเอานี้ใต้ไปปุ๊บ
อ๋อ
คุณยายหวานก็อยากจะได้
แล้วก็เอาโคดินใต้เลยไม่ต้องเหยียบ
คืออยากได้มานานแล้วด้วยทุเรียนเนี่ย
แล้วก็ใบไม้ใต้รอบๆถ้าเหยียบตายหมด
โอ้
เนี่ยดีข้ามก็พอดีได้คนที่เขาเก่งได้มาซื้อพร้อมกันนะเนาะเรา
เออใช่ใช่
เพราะคราวนี้
มีความรู้ด้วย
คราวนี้ก็ซื้อไปอีก คราวนี้ซื้อไปอีกต้น
แต่ไม่เป็นไร
ที่เวลาเราขุดคนก็จะเออเออ
หรือสองต้นนี่แหละ คนที่
ไม่มีใบ
คนที่เคยมาซื้อเนี่ย
เออ
นี่มันใบมันไม่ไหม้หรอวะ
เอ๊ะเหมือนมันจะแย่นะ
ไม่ใบไม่
มันไม่อ่ะ
ใบเหี่ยวๆอ่ะทำไมเหี่ยวๆล่ะ
ตกลงเราจะเอาสองต้น แล้วก็
เพราะแถวนี้มันไม่มีคนคนก็
จัด ถัดจากนี้ไปเราก็จะไปซื้อต้นกระท้อน
เลี้ยง ปลูกกระท้อนไง
รถรถมารถมีหลังคาไหมจะได้ไม่ต้องอ่าได้ไม่ต้องห่อนะลูกนะ
มีมีค่ะมี ค่ะ อย่างน้อยป้าป้าหุ้มตูดให้หนูหน่อย
หุ้มสิหุ้ม
เออ
นะ
หุ้มหมด
หุ้มหุ้ม
โอ้ใช่หุ้มเดี๋ยวจะ
เลยหุ้ม
หุ้ม
เลอะเดี๋ยวน้ำมันออกเยอะ
อ่าเดี๋ยวหุ้มให้ ดูก็ลูกเนี่ยไหมช่วยๆเยอะแยะเลยลูก
ประเดี๋ยวจะไปดูกระท้อน
กระท้อน
ที่นิยมที่สุดคือพันธุ์อะไร
ของของของแม่ค้าของคนใส่หมวกเนี่ย
มันเปรี้ยวไหม เออ
ร้อยเดียวไม่ได้เหรอ
กลัวจะกลัวจะเปรี้ยว
มันดูยังไงว่าปุยฝ้ายเนี่ยของเรามีหลายพันธุ์
เราเราต้องการจะเอากระท้อนแบบพันธุ์ดีที่สุดก็คือที่เขานิยมกัน
มันจะฟู แม่เราใหญ่ต้น
เออ
ก็คือพันธุ์ปุยฝ้าย
ลูกใหญ่ไหม
นี่มีกี่ต้น
ลดให้หน่อย
อยากจะได้สักห้าต้น แล้วก็มังคุดต้นหนึ่ง
ห้าต้นนี้ ต้นละร้อย
อ่า
หนูจะหนูต้องหาถุงพลาสติก นี่นะเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันหยดแล้วมันจะเลอะ โอ้ดีสวยกันเนี่ยติดฟองเนี่ย ต้นนี้สวย เนี่ยถ้าเดี๋ยวเดียวเราเราไม่ว่างนะก็ใหญ่แล้ว
กำลังดูต้นไม้กัน
ตกลงไม่ตอนละ
ตอนอยู่
ตอนไม่ออกอะมันจะไม่ออก
แต่มันจะไม่ทันใจ
แล้วแต่เออไม่ทันใจเพราะว่าเราต้องใช้เยอะนะกระท้อนเนี่ย
มันตายเป็นเป็น
มันตายเป็นหลายเลยแล้วแก่ๆนั่นเราต้องโค่นทิ้ง
เยอะ
ที่บ้าน
แล้ว
แต่ไอ้ไอ้ร่องโชคอนันต์นั่น
ปลูกกระท้อนไว้ ทีแรกก็เยอะนะมี
ไม่อยากโละ อยากปลูกมะพร้าว
ยี่ยี่สิบกว่าต้นน่ะ
ร่องริม สองร่องมะพร้าวเตี้ย
แต่มันก็แก่มากค่อยๆตายไป
อืม มีไหม
ตอนนี้มีตาย
ต้นเท่าไหร่
ไปอีกห้าต้นละ
รอ มันมันเตี้ยจริงไหม
เตี้ยจริง
ใบร่วง
แต่คือมันไม่ได้เตี้ยแค่
กิ่งแห้งแต่ยังไม่ได้โค่นทิ้ง
ไม่ได้เตี้ยตลอดนะคะคือมันออกลูก
ก็เลยมา
เตี้ย
ซื้อ
เออคือคือต้นแค่นี้ก็
มาซื้อสำรองไว้
ใช่ค่ะลูก
ออกลูกแล้วอย่างนั้นอ่ะ
มาซื้อสักห้าต้น
อ๋อโอ้ยสนใจอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยววันหลัง
ก็ก็เอา ต้นอะไรต้นอะไร
มะพร้าว
มะพร้าวน้ำหอมนะ
เขาติดป้ายราคาไว้ต้นละร้อยยี่สิบบาท
อันนั้นใช่ไหม ต้นละเท่าไหร่
ตอนนี้ยังลงไม่ได้เลยแรงร้อน
แต่ทีนี้เราซื้อห้าต้นเราขอต่อรองแม่ค้าใจดีก็เลยให้ต้นละร้อย
อยู่เท่าไหร่นะ
ให้ต้นละร้อยแค่นั้น
ไอ้นั่นหุ้มเพราะว่าที่ให้หุ้มเพราะอะไรเพราะ
ทุเรียนสองต้น
น้ำมันจะหยดลง
ปกติหนูก็ใส่ให้อยู่
ต้นละ ต้นละสองร้อยห้าสิบ
เออเออ มันมันพันเดียวกันหมดนะ
อันเดียวกันหมดเลยค่ะ
หนู ไอ้นี่เราไอ้นี่เราเรามาจากเม็ดหรืออะไร
อันนี้เป็นติดตาค่ะ
ติดตาไม่ใช่มาจากเม็ดเนาะ
ต่อไป ไม่ค่ะ
เพราะมาจากเม็ด
นี่ไงคะเขาจะติดตา
พอมาจากเม็ดแล้วมันจะตาย
กระท้อนจะได้ติดตาอย่างเดียวค่ะตอนจะไม่ได้
อ๋อเหรอ อ๋อ
ตอน
อ๋อ
ใช่
ตอนแล้วมันไม่ออกเหรอครับ
มันไม่ออกอะค่ะส่วนมากจะเป็นติดตามากกว่าจะออกลูกใหญ่ด้วย
เนอะ เนอะ
ค่ะ
อ้าวเป็นงั้นไปอีก
<laughs> ถ้าเม็ดมันจะช้าไง
อ๋อตอนแล้วมันไม่ออกเนาะ
ส่วนมากจะเป็นติดตามากกว่า
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ หวาน
ไม่ไปก่อน
<laughs> เขา เขาบอกกระท้อนตอนไม่ไม่ออกหรอกเขาติดตาทั้งนั้น
ติดตานี่ยังไงนะครับคือว่าต้องคือเพาะเอาตอจากมจากเม็ด
ตอเมล็ดค่ะ
อ่าอ๋อเพาะเอาตอ
ใช่
แล้วก็ค่อยเอาตาจากกิ่งที่ดีๆมา
ใช่ค่ะ
มาเสียบเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
อ่าเราไปตัดกิ่งเรามาแล้วก็มา
อ๋ออย่างนั้นเราต้องเอาเม็ด
เอาตามาเสียบ
ได้คุย
ไปเพาะ
อ่ะก็ที่บอกว่าตอนแล้วมันไม่ออกอ่ะ
กับแม่ค้าที่ขายนะเพื่อหาความรู้ในการปลูก
เอาไม่ออกที่บ้านตอนเล่นไป <laughs> ไม่ออก
ไม่ออก <laughs> จนหมด
เออไม่เป็นหรอกตอน
ถ้าถ้าจริงๆแล้วเราไม่เคย
เลยส่วนมากก็เขา
ทำสวนทำไร่มาก่อน
พันไหนคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยกไปก็ได้เดี๋ยวยก
การตอนการ
ยกไปเอง
เองก็ได้
ขับรถมาทางนี้ก็ได้ค่ะมา
ติดตาเทียบกิ่งอะไรแต่อะไรเนี่ยเราก็ยังทำไม่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอารถมาแล้วหนู
เป็น เรา
อ๋อไม่ไม่ไกลไม่ไกล
ก็เลย มาซื้อแล้วก็มาหาความรู้จากแม่ค้าด้วย
แต่ลงได้แล้วนี่ห้าต้นแล้วอะไรอีกต้น
หาอะไรเพิ่มอีกไหมคะทีนี้
ไอ้พวกไม้พวกนี้อย่าไป
วันนี้ก็ซื้อไปหลายอย่างเหมือนกันเนี่ย
เน้นเน้นไอ้นี่เน้นพวกต้นไม้ปลูกใหญ่นี่ ก็ไปเอารถมา
ไม่ไม่
ไม่ได้หิ้วมาอีกสอง
อยู่แค่นี้
อ๋อไม่ใช่ไม่หิ้วมาเหรอมา
นี่มาแค่นี้เอง
อ๋ออีกต้นหนึ่ง
มานี่มานี่มานี่
อ๋อ
อ่ะ
เดี๋ยวเดินผ่าน เดินผ่านร้านป้า คนที่ซื้อต้นทุเรียนเมื่อกี้
ที่ไหนที่สามถุงก็ไป
นี่นี่ตรงนี้ค่ะ
พอดีแวะ
เฮ้ยพระเจ้าสาว
คุยกับแกอีก
เรา
ไปซื้อให้นู่ได้ความรู้จากคนนั้นเลยดีแล้วลูกมาแล้วก็ดวงดีนู่โชคดี ได้เจอคนที่ที่เขาเก่งเนี่ย
อืม
เราเจอพอดีเลยอะ
เออ
แต่มันมียา
พี่หนุ่มต้องเอาไปเอารถมา
ไปเอารถมา
เชื้อรา
จะดูอะไรเปล่า
ไม่ไม่สน
อ๋อนี่รถปูนเหรอ
จ้ะ
แล้วถามว่าร้อยได้ป่ะ
เออเอาเอาซื้อไปแล้วยังนะ
อ่ะ
ก็สองพันแล้วเนี่ย
นั่นแหละทุนเลยนู่นนั่นแหละเอาลูก
คุณอมรคุณอมรใส่เสื้อสีดำ
อันนี้ดอก
ลูกชายป้าเนี่ย
ถ้าพูดเชื้อราต้องอันนี้ละลายเราโคนนะ
รถโคนอะไรแล้วก็ไอเนี่ยไอ้ขี้
ทุเรียน
ขี้ไก่อัดเม็ดพี่ก็เอาไปยัง
ไม่ได้เอาไป
เออผมแนะนำอยู่ตัวนึงนะ
บอกแล้วเราจะเอาขี้วัวไปใส่ตรงต้นเลย
ขี้งัวอย่าไปใส่นะครับการจะใช้ปุ๋ยหมักไอ้ปุ๋ยพวกปุ๋ยไอ้เนี่ยปุ๋ยไอ้
เขา เขาแนะนำเรื่องปุ๋ยอีกแล้ว
อินทรีย์เนี่ย
ก็ฟังฟังไว้
การที่เราจะใช้ได้เราต้องไปหมักก่อนผ่านกรรมวิธีการหมักให้ให้พวกก๊าซตัวอะไรที่บางตัวที่มันดึงออกซิเจนจากต้นไม้ไปเนี่ยให้ให้มันหลุดออกไปก่อน
เพราะคุณอมรนี่แก จบจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่เชียงใหม่
อย่างขี้ไก่อัดเม็ดที่ผมเอามาขายเนี่ยตัวนี้คือหมักด้วย
เกี่ยวกับ
อี เอ็มแล้ว
ไอ้วิชาเกษตรนะนะ
หมักด้วย อี เอ็ม เสร็จแล้วเขามีเชื้อราเขาเรียกเชื้อราไตรโคโรมาเป็นเชื้อราที่ฆ่าเชื้อราที่จะเกิดขึ้นกับต้นไม้
แต่ว่าจะจบรุ่นไหนก็ก็ไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ถาม
อ่าตัวนี้ดีมากเลยขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ย
ฟังฟังแกอธิบาย
อ่าแล้วใส่ใส่ไว้เนี่ยที่พี่ซื้อไว้พี่ก็มีปัญหาพี่ก็ไปทำเหมือนว่าทำให้มันแห้งให้มันหมักให้มันให้มัน
เออใช่
นานหน่อย
แอบแล้วที่ที่ข้อเสียของขี้วัวมันมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือส่วนมากมันจะมีพวกด้วง
แม่ด้วงนี่โอ้โห
ใช่ใช่
บางทีมันมีด้วงไงคือถ้าเราไม่เห็นเป็นตัวนะบางทีมันไข่ไว้ไง
ใช่
อ่าแล้วพอเราเอาขี้วัวนะไปใส่ต้นไม้ด้วงไข่ตรงนั้นมันก็จะเจริญเติบโตมาเป็นตัว
อืม ต้นไม้ตายมันเท่าไหร่แล้ว
ใช่ก็จะ คือบางทีเราปลูกตอนช่วงแรกอะต้นไม้งามอยู่ดีๆปลูก
เออ
อย่างนี้ถุงอะไรป้า
ไปประมาณครึ่งปีหรือว่าปีนึงซึ่งด้วงตัวนั้นมันก็เกิดเป็นตัว
อันนี้ สามทุ่งร้อย
ค่อยๆ
แล้วมันก็
ถ้าทุ่งเดียว
ค่อยๆ
มากิน
สี่สิบบาท
ค่อยๆค่อย
ใช่ครับ
เอาไปสามถุงก็ได้ป้า
อันเนี้ยเอาไปใส่มะนง
ปกติปุ๋ยทุกชนิดผม
ๆเดี๋ยวผม
มะนาวอะไรนะ
จะไม่แนะนำให้ลองก้นหลุม
ป้าหยิบให้หนูยัง
ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะลองก้นหลุมได้เลยเวลาก่อนจะปลูกต้นไม้เนี่ย
นี่นี่นี่ มัดได้เลยเดี๋ยวป้าช่วยหิ้ว
เราลองไปเลยต้นละกำมือสองกำมือเนี่ย
ได้
อันนี้คุณอมรบอกเป็น
มันตัวนี้มันจะมีข้อดีอีกอย่างคือมันจะปรับช่วยปรับสภาพดินของเราด้วย
เป็นปุ๋ยขี้ไก่
อืม
อ่า
ปุ๋ยขี้ไก่ที่เขาอัดเม็ดมาแล้ว
ตัวนี้ใส่ดีมากนี่อย่างทุเรียนทุเรียนผมกองไว้เลยนะ
อืม
กองไว้เลย
ก็อัดเป็นเม็ด
ได้ มันไม่ใช่ละลายเทียวมันจะค่อยๆละลายพอค่อยๆละลายปุ๊บต้นไม้มันจะได้สารอาหารดี
อืม
ปุ๋ยถ้าปุ๋ยเคมีนี่คือหลีกเลี่ยงเลยเราลดน้ำไปเสร็จใช่ไหมมันละลายเกลี้ยงเลย
แต่ค่อนข้างแพงนะ ถ้าได้ผลอย่างที่เขาบอกก็ดีอ่ะ
ต้นไม้ก็กินกินกินรีบกินรีบกิน
นี่ซื้อขี้วัวมาแล้วจะต้องไปทำอะไรกับมัน
สามถุงร้อย
ถ้าจะให้ดีนะ
อ่า
ไปหมัก
ถุงมีนิดเดียว
เอาไว้ก่อน
นั่นแหละ
เอง
ปักก่อน
ถ้าเราได้ให้ดีถ้าถ้าถ้าเราถ้ามันไม่ใช่หน้าฝนเนี่ยดีไปเทเลยเทเลยแล้วเอาพวก อี เอ็ม อ่ะ อี เอ็ม น่าราดซื้อ
นั่นแหละ
อี เอ็ม พวกกากน้ำตาลน่ะกากน้ำตาลก็ได้ครับราดเลยหมักไว้ หมักไว้สักห้าหกเดือนสักสามสี่เดือนสี่ห้าเดือนเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร
มันก็โอเคแล้วมันก็ใช้ได้แล้วนะไม่ว่าไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะคือไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าที่คุณป้าซื้อมานี่ใช้ไม่ได้นะ ใช้ได้แต่ว่ามัน
ต้องมีผ่านกรรมวิธีนะ
เออผ่านกรรมวิธีนิดนึงเออถ้าเราเอาไปใช้เนี่ย มันอาจจะมีพวกไข่ไข่ของด้วงนั่นแหละ
อันนี้มันสำคัญมากเลย
นั่นแหละครับนั่นแหละพอพอเราปลูกไปมันก็จะมีปัญหาทีหลังแต่อย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะมีไข่ด้วงไข่อะไรคือ
แกก็พูดมีหลักการนะ
ใช้ได้ปกติคือมันผ่านกรรมวิธีการหมักเรียบร้อย
เนี่ยเราทำมาแล้ว ทำมาแล้ว
ใช่
มะพร้าวน่ะหมดใบเบยมันกัดหมดโอ้โห
ใช่ปลูกทุเรียนนั่นแหละไม่ได้ นะปลูกทุเรียนผมก็ทำร่มให้เขาก่อนนะ ทำร่มก็คือ
อ๋อ
ตอกหลักเข้าสี่หลัก แล้วก็เอาสแลนถึงข้างบน
เพื่อเราไม่มีร่มอื่น
เนี่ย อย่างต้นนี้ก็ทำความสูงให้
อ๋อ
พูดถึงเรื่องปลูกทุเรียนอีก
อยู่ประมาณนี้ ตอกหลักให้สูงประมาณขนาดนี้
ยังไม่รู้เลยว่าที่
ไม้อะไรลูก
แล้วก็
บ้าน
สแลนล้อมเฉพาะข้างบนน่ะข้างๆไม่ต้อง
จะปลูกทุเรียนได้หรือเปล่า
ทำพรางแสงให้ให้อากาศมันระบายเพราะถ้าไป
ถ้าปลูกได้แล้วมันจะได้ผลดีหรือเปล่าก็ก็ต้องลองดูนะ
ถ้าเราไม่นั่นน่ะ แดดมันแรงบ้านเราแดดมันแรงมันจะทำให้ยอดมันไหม้
อืม
ช่วงนี้มันแรงด้วย
แต่ความจริงพวกทุเรียนมังคุดมันเป็นไม้แดดอยู่แล้วมันไม่ใช่ไม้ร่มแต่ว่าช่วงแรกที่ว่ารากมันยังไม่ได้ออกอะรากใหม่ยังไม่ได้ออก
ใช่
อ๋อ
หากินได้
คุณอมรกำลังแนะนำ
มันเดินดีแล้ว
แล้วแล้วเราค่อยเอาสแลนออก
ก็ดี ได้ความรู้
โอเคเดี๋ยว
โอเค
พอดีที่บ้านมี
เออ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องพวกกระท้อนเนี่ยมันไม่ใช่ไม้นั่นกระท้อนเนี่ยเออใช่ได้
ที่บ้านมีกอไผ่พอดี
ถ้าเราถ้าพูดถึงถ้าเราไปปลูกอีตรงที่ประเภทร่มผงร่มไผ่เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำสแลนนะครับ
มันก็บัง
อ่ามันบังอยู่ในตัวแล้ว
มีเงาร่มใช่ไหมล่ะลูกโอ้ถ้ามีเงาร่มไม่ต้องทำ
อ่าถ้ามีเงาร่มไม่ต้องไปทำสแลนที่ผมพูดถึงนี่หมายถึงไปปลูกกลางแจ้งอ่า
กลางแจ้ง
อืมมากเลยแดดช่วงนี้แดดแรง
แดดแรงครับ
โอเคโอเค
แล้วเราเวลารดน้ำเราก็ดูถ้าดินมันแฉะ
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องรดทุกวัน
อืมใช่ใช่อ้าวไปไหนล่ะถ่ายชื่อชื่อร้าน
ชมพู่พลาสติกลูก
ชื่อร้านนะครับเนี่ยร้านแม่โจ้ห้าเก้านะครับ
ผมด้วย
ใช่ใช่พี่เข้าใจ
เขาบอกร้านแม่โจ้
เอาถ่ายชื่อร้านแม่เราจะได้เรียกดู
ห้าเก้า
อ่าวันหลังมีเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์โทรมีอะไรเป็นปัญหาโทรมา
ร้านแม่โจ้ห้า
อ่า
ปรึกษา
เก้า
ครับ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 
ได้เลยครับ
ไอ้ลูกก็มีข้องอะไรอย่างอย่างเนี้ย
ที่บ้านก็ปลูกทุกอย่างอะแม่เขาก็ปลูก
อยู่
ปลูกทุก
ทุกอย่าง
อยู่ที่ไหน
อย่าง
ที่บ้านมีทุกอย่างมีทุกอย่าง
วิ่งมาซื้อหลายทีแล้วแถวเนี้ย
อ๋อ
ที่ไหน
อยู่สามชุก
มีสามชุก
ยังชุก
เนี่ยเคย
แม่จำพี่คนเดียวได้
เคยซื้อชมพู่ทับทิมจันทร์ไปปลูก
เคยวิ่งเคยมา
จ้ะ
แต่มันไม่เป็น
ซื้อสอง
มันกลาย
ทับทิมจันทร์มันโตแล้วมันเป็นลูกเล็กๆแบบชมพูอ่ะ
ชมพู่ทับชมพู่จันทร์นะ
ไอ้นี่ป่ะพลาสติกนี่ป่ะ
มันกลายหมดเลย
อ๋อ
แล้วผมโค่นทิ้งไปแล้วผมสองต้นออกลูก
ใหญ่กว่านี้
อ๋อถ้าอย่างนั้นลูกอย่าง
เยอะมากเลย
มันกลายไปยังไงครับไปกลาย
ได้สมบูรณ์ดี
มันกลายเป็นลูกเล็กนิดเดียว
เหรอ แต่มันออกลูกเยอะ
แต่ว่าหนอนผมก็ไม่กล้ากินอะหนอน
ไม่ต้องห่อหรอกอย่าไม่
คือชมพู่เนี่ย
มันเยอะ
ต้องห่อ
คุณนะ
ถ้าเกิดว่า
อันดับแรกเลยชมพู่ฝรั่งเนี่ย
อ๋อถ้าต้นใหญ่ต้องห่อนู่นต้องห่อมันจะได้ไม่เจาะ
เราต้องห่อ พอลูกเท่านิ้วโป้งมือเนี่ยเราต้องห่อแล้ว คือคนที่จะปลูกชมพู่ได้ต้องคนที่ขยันห่อ
แบบนี้
ใช่
เป็น
ถ้าคนไม่ขยัน
โอ
สีชมพูลูก้สั้นๆแค่เนี้ย
ห่อ ไม่ต้องไปปลูกเพราะว่าไม่ได้กินแน่นอนชมพู่
ออกมา
คุณอมรแนะนำเรื่อง
ฝรั่งถ้า ลูกเท่านิ้วโป้งมือเนี่ย
เรื่อง
เราต้อง
ตอน
ชมพู่
ห่อแล้วครับ
ไม่ใช่ตอนซื้อมา
พอไม่ห่อปุ๊บแมลงมาต่อย
ชมพู่เคยปลูกที่บ้านแล้วมัน
พอต่อยปุ๊บพอลูกใหญ่เรานึกว่ามันไม่เป็นไร
ชมพู่มันจะใหญ่ลูก
มันไข่อยู่ข้างในนั้นน่ะ
มันหนอนมันเยอะเกินไป
ก็มันก็ฟักตัวเป็นหนอนอยู่ในนั้น
ถึงเวลาเป็นหนอนเลย
บางที
ใช่
เน่า
หนอน
เพราะฉะนั้น
เลย
แบบขน
เรา
ค่อยโต
ขนนะมันปลิว
ต้องห่อตั้งแต่เล็กๆก็คือห่อก็ไม่ยากก็เอาถุง
อืม
มันปลิวเข้ามาในบ้านนี่คันกันหมดทั้งบ้านก็เลยโค่นทิ้งไปแล้ว
สวมมาแล้วก็ตัดตูดหน่อยให้อากาศมันระบาย แค่นั้นเลยเราห่อเท่าที่เราจะกินที่เหลือก็ปล่อยให้มันกินมั่ง
มันออกลูกเยอะมากแต่ผมแต่แต่ผมโค่นทิ้งไปแล้วเพราะว่ามันหนอนหนอนเยอะ
ใช่ชมพู่มันดกมาก นั่น ก็สาเหตุนั่นแหละเพราะถ้าถ้าเราถ้าเราห่อมันก็จะไม่มีหนอน
หนอนเยอะ หนอนเยอะ อืม
ถ้าเราไม่ห่อมันก็จะมีหนอน
ช่วงอ่ะปุ้ย
อื
กันไม่ถึงลูก
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ชมพู่เลยไม่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูก
ที่คุณที่คุณอมรบอกนี่แกคงจะหมายความว่า
นี่ด้วย
หนอนของพวกแมลงวันทองที่มาต่อยไว้
เลยหยุดแห้งแห้งเลย
แต่จริงๆแล้วไอ้หนอนที่พูดเนี่ยคือคือหนอนที่มันมีขนขนน่ะ มันมันมันตกลงมาหรือมันปลิวลงมาทำให้ถูกตัวเราแล้วคัน ผมก็เลย โค่นทิ้งไปแล้วตอนนั้นมีสองต้น
อ๋อไปขึ้นรถเลยก็ได้แค่นี้แค่นี้แค่นี้
นึกว่ารถอยู่
ตอนนี้เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อย ก็กำลังจะยกหิ้วออกมา หิ้วออกมาไปขึ้นรถนะ แม่ค้าช่วยหิ้วด้วยแม่ค้าหิ้วออกมาส่งด้วย
โอเคอ่ะได้ได้ครับครับขอบคุณมากครับครับครับได้ครับ
เพื่ออะไรนั้นอะไรไม่เข้าใจอะไรนู่โทรมาเลย
ครับ
ชื่ออมรเขาบอก
ก็แค่นี้วันนี้ก็แค่นี้นะครับ
โอ้
ขอบคุณที่ได้ติดตามนะครับ สวัสดีครับ
ไล่สัตว์มันดามันดา เฮ้ยใส่หมดหรือเปล่า อาดาเลียง อันนี้ไปหลัง นี่แหละเขาอยากจะได้นานแล้ว เฮ้ยอะไรต้นนิดเดียวเองเนี่ย เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะได้อะ เมื่อไหร่จะออกลูกอะจะไม่หวังกินหรอก
ยังไม่เต็มรถเลย
บายบาย